ครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ว่ามาแนะนำวิธีการดัดเหล็กวงกลมเฮ็ดสำหรับใส่บ่าท่อแกนกลางนะครับสำหรับเตาเผาไร้ควันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆบ่เข้าใจนะครับ สืบเนื่องมาจากเพื่อนๆ Fc คนหนึ่งนะครับ เขามาถามว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ ผมก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้ชี้แจงให้รับทราบนะครับ เพราะว่าวิธีทำบางที่ก็บางคนก็นึกบ่ออกนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับสำหรับผมก็เฮ็ดแบบนี้นะครับเฮาตัดเหล็กมาเอาขนาดประมาณสี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ ใส่เหล็กตันนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหล็กหุนนะครับ สี่เหลี่ยม ตัดสี่สิบหกเด้อครับจำไว้ดีๆนะครับถ้าแน่นเอียงก็ให้ใส่บังคับเอานะครับ เพราะว่ามันสิลงโตเป๊ะพอดีนะครับสำหรับท่อแกนกลางหานิ้วนะครับท่อประปานะครับ ของเตาเผาไร้ควันเฮานะครับท่อแกนกลางนะครับจำไว้นะครับ เพื่อนๆคงสินึกออกนะครับ เวลาเฮาดัดเฮาก็ดัดไปแบบนี้นะครับ หลังจากเฮาตัดมาแล้วเฮาก็ดัดแบบนี้นะครับ ดัดไปเรื่อยๆนะครับเฮาใส่เหล็กแป๊บนะครับ ซอยนะครับ เนี่ยดัดง่ายๆนะครับ ดัดไปตามวิดีโอที่ผมสอนนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ เนี่ยแล้วก็สิได้วงกลมนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆคงสินึกออกนะครับ ว่าเฮารัดตรงไหนนะครับท่อแกนกลางนะครับ มันมีสองอันนะครับ ข้างบนกับข้างล่างแม่นบ่ครับนะเนี่ยผมเอามาบอกนะครับ วิธีเฮ็ดนะครับเฮ็ดแบบใดเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เขามาเบิ่งถ้าเกิดมีแนวทางดีก็คอมเมนต์มานะครับ ก็สิได้บอกเพื่อนๆนะครับ ก็สิได้มีความรู้กันซอยเหลือกันไปนะครับ แนะแนววิธีการทำที่ถูกต้องแล้วก็ง่ายนะครับ บอกกันมานะครับ หลังจากที่เราใส่ค้อนตีไปนะครับ ตีให้มันเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปแบบนี้นะครับ เอาจนให้มันวงกลม พยายามให้มันขับเลยเด้อครับเพื่อนๆ อย่าให้มันหลวมนะครับ ถ้าหลวมมันก็เวลาเราไปใส่มันเชื่อมง่ายยากนะครับ ให้มันแน่นๆไว้นะครับจนได้ค้อนตีเขานะครับเฮ็ดพยายามเฮ็ดให้มันเป็นวงกลมนะครับเพื่อนๆตีใส่เวลาใจเย็นในจักหน่อยนะครับ ตีให้มันเข้ากันให้มันเป็นวงกลมนะครับ เวลาเราเอาไปใส่ท่อแกนกลางมันก็สิได้คับพอดีนะครับ ครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆลองเอาท่อแกนกลางมาทดสอบเบิ่งนะครับว่ามันเข้าได้บ่นะครับ ถ้าเข้าบ่ได้เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับขั้นตอนนี้นะครับ พยายาม ตีเหล็กให้มันชิดนะครับ เวลา ตีกะ ระวังมือเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเกิดอันตรายนะครับเวลาเราเฮ็ดงานนะครับ โปรดระมัดระวังอุบัติเหตุต่างๆนะครับ เนี่ยตีตีเข้าไปแบบนี้แล้วครับตีไปเรื่อยๆนะครับ พยายามให้ชิ้นงานมันชิดนะครับชิดกับท่อแกนกลางนะครับ เราเวลาเราเชื่อมมันก็เชื่อมง่ายนะครับ มันก็ ที่ได้ลงโตพอดีเป๊ะนะครับเอาให้มันแน่นๆนะครับอย่าให้มันหลวมๆนะครับอันนี้ต้องตีเข้าอีกนะครับที่ว่าผมเข่าไปนี่มันมันมันหลวมโพดนะครับนี่ ต้องตีให้เข้าแน่นๆนะครับตีให้มันชิดๆเลยจนได้ ใส่ค้อนทุบลงนะครับ วิธีการนะครับอันนี้ผมมาเฮ็ดแนวทางซื่อๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ดำเนินการมาถึงขั้นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเฮ็ดนำเบิ่งนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการดีกว่านี้ก็คอมเมนต์มานะครับจะได้บอกเพื่อนๆต่อๆกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีประโยชน์ส่ำนี้นะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ